อืม สวัสดีครับนะสวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้สิมาแนะนำหรือว่ามาอ่าบอกวิธีการฝึกนะครับ การตั้งสายอีกแบบหนึ่งนะครับสิใส่อ่าสายสามกับสายสองเป็นหลักนะครับ อันนี้เป็นหลักนะครับบัดนี้สายหนึ่งนะครับเฮาก็ใส่คือกันแต่ว่า อ่ายกตัวอย่างถ้าสมมติอ่ามันเป็น A minor นะครับมันก็สิเป็นลามีลาแต่ว่าพิณเค็งบ่ถึงนะผมเลยตั้งเป็นซอนซอนเลซอนนะครับซอนเลซอนแต่ว่าให้เฮาเบิ่งเป็นลามีลานะครับลาโดเรมีซอนลานะครับทีโดนะครับเฮาสิเล่นโดสูงง่ายนะครับถ้าเฮาใส่วิธีนี้นะครับสมมติอ่านะสมมติเตยโค้งนะครับมันก็สิเป็นลาลาลานี่เขาสามารถเล่นสายนี้ได้เลยลาซอนมีลาซอนนะครับโดสิอยู่ตรงนี้โดลาซอนมีลาจังซี่นะครับลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาซอนมีเลโดมีเลซอนมีเลโดลาโดเรมีเลโดซอนลาโดเรมีเลโดซอนลานะครับมันสิบ่มีอ่าสายต่ำสิบ่มีเสียงต่ำนะครับซอนลาสิบ่มีเสียงต่ำสิมีแต่เสียงสูงนะครับถ้าสมมุติเฮาเฮาถ้าสมมุติว่าเฮาเล่นอ่าใน A minor ได้แล้วลำเพลินใน A minor ได้แล้วเฮาลองมาตั้งสายแบบผมเบิ่งนะครับซอนเลซอนลองเล่นลองเล่นเป็นลามีสิมาอยู่สายสามสายสองนะครับแบบนี้เบิ่งนะอันนี้โดสูงแล้วเลมีสูงนะครับเนี่ยจังซี่นะครับลองฝึกเบิ่งนะครับผมว่ามันบ่ยากนะครับแต่ว่ามันแค่ตั้งสายคนละแบบแล้วเราก็จะต้องเบิ่งเบิ่งให้ออกว่านะครับมันมันอยู่โน้ตตัวใดตัวใดอยู่หม้องใดจังซี่นะครับเนาะสมมุติอันนี้อ่าเป็นลาลาทีสายสามโดเรมีสายสองซอลลานะครับแล้วก็ที โด เรมี มีเลโดทีลาซอนฟาอยู่หม้องเก่าฟามีมีเลโดทีลานะครับให้เฮาเบิ่งเป็น A minor เพื่อที่ว่ามันสิง่ายต่อการฝึกแต่ว่าโน้ตโดยตามจริงในการตั้งคีย์มันสิบ่แม่นอ่าโน้ต ของ A minor ดอกนะครับแต่ว่าให้เฮาจำเอา มันเข่งเป็น A minor บ่ได้ย่านสายมันขาดนะครับมันสูงโพด เนี่ยมันสิบ่คือมันสิบ่แม่นมีลามีแหละแล้วมันสิบ่ <laughs> มันสิบ่คืออ่าที่เฮาเคยเล่นปกติหรือว่าเคยซ้อมปกตินะครับมันเสียงมันก็สิฟังแปลกๆออกไป นะครับเมื่อเฮาจับจุดเมื่อเฮาเข้าใจว่าโน้ตตัวใดอยู่ไสเฮาลองเล่น เบิ่งคล้ายๆ A minor เบิ่งนะครับผมว่ามันโอ้ นะครับมันยาวได้แปลกใหม่ก็คือมันสิเล่นนำหมอลำเล่นนำเอ่อ หลายสิ่งหลายยาวมันสิเล่นได้สบายเลยนะครับถ้าตั้งสายแบบนี้นะครับเนาะก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหลายๆนะครับขอบคุณครับ